ก็มีการรุกกลับนะคะ อิหร่านจับมือรัสเซียเทดอลลาร์ใช้เงินท้องถิ่นซื้อน้ำมันปั้นเตหะรานศูนย์ขนส่งน้ำมันเอเชียแปซิฟิก ยิ่งบีบคั้นก็ยิ่งสู้กลับค่ะ ก่อนหน้านี้กรีกยึดเรือบรรทุกน้ำมันของอิหร่านที่ติดธงรัสเซีย อ้างผิดมาตรการคว่ำบาตรของสหรัฐ อิหร่านจึงเอาคืนแรงยึดเรือบรรทุกน้ำมันกรีซสองลำเป็นการตอบโต้ต่อบทบาทของกรีซในการรับใช้วอชิงตัน ล่าสุดเดินหน้าจับมือรัสเซียลงทุนร่วมทำการผลิตน้ำมันและก๊าซพร้อมผลักดันสร้างเตหะรานเป็นศูนย์กลางขนส่งน้ำมันและก๊าซในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ประกาศทิ้งดอลลาร์ใช้เงินท้องถิ่นซื้อขายน้ำมัน สวนคำสั่งสหรัฐอย่างท้าทายค่ะ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักข่าวเดอะการ์เดียนและอัลจาซีรารายงานว่า อิหร่านยึดเรือบรรทุกน้ำมันกรีกสองลำในการโจมตีด้วยเฮลิคอปเตอร์ในน่านน้ำเมดิเตอร์เรเนียน ท่ามกลางความตึงเครียด และเหตุการณ์รุนแรงที่เพิ่มขึ้นอย่างมากในภูมิภาคเมื่อการเจรจาหยุดชะงักระหว่างชาติมหาอำนาจและอิหร่านในการฟื้นฟูข้อตกลงนิวเคลียร์ปี สองพันสิบห้า มีสัญญาณเพิ่มมากขึ้นว่าเตหะรานและประเทศปรปักษ์ซึ่งนำโดยสหรัฐและอิสราเอล พร้อมที่จะหันไปใช้กำลังเพื่อผลประโยชน์ของพวกเขา รัฐมนตรีต่างประเทศของกรีซร้องเรียนต่อเอกอัครราชทูตอิหร่านประจำกรุงเอเธนเกี่ยวกับการเข้ายึดเรือที่ติดธงกรีกสองลำในอ่าวเปอร์เซียว่าการกระทำเหล่านี้มีผลเทียบเท่ากับการละเมิดลิขสิทธิ์พร้อมเรียกร้องให้มีการส่งคืนเรือและลูกเรือในทันที ซึ่งแน่นอนอิหร่านไม่สนใจค่ะในช่วงเวลาเดียวกันเพื่อตอบโต้ปัญหาการถูกยึดเรืออ้างคว่ำบาตรของสหรัฐและพันธมิตรบ่อยครั้งตลอดหลายปีที่ผ่านมา อิหร่านได้หารือกับรัสเซียเรื่องการแลกเปลี่ยนซื้อขายน้ำมันและก๊าซโดยเงินท้องถิ่นจบบทบาทเปโตรดอลลาร์เด็ดขาดและเตรียมจัดตั้งศูนย์กลางการขนส่งน้ำมันและก๊าซในเอเชียแปซิฟิกเป็นการลงทุนร่วมของทั้งสองประเทศอย่างเปิดเผยอเล็กซานเดอร์ โนวัค รองนายกรัฐมนตรีรัสเซียกล่าวเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาว่า อิหร่านเป็นหุ้นส่วนทางการค้าและเศรษฐกิจที่เก่าแก่และน่าเชื่อถือของประเทศของเขา ความสัมพันธ์ทางการเมืองระหว่างรัสเซียและอิหร่านอยู่ในระดับสูงสุด กล่าวเสริมโดยนักการทูตระดับสูง ขณะที่มอสโกกำลังท้าทายการคว่ำบาตรของตะวันตกต่อปฏิบัติการทางทหารในยูเครน ผลักดันให้รัสเซียขนส่งสินค้าน้ำมันไปยังเอเชียมากขึ้นรองนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าปริมาณการค้าระหว่างรัสเซียอิหร่านอยู่ที่ สี่พัน ล้านดอลลาร์ในปีที่แล้ว ตัวเลขนี้เป็นดัชนีที่ดีที่สุดในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมา โนวัคกล่าวว่าพลังงานเป็นหนึ่งในภาคส่วนที่สำคัญที่สุดของความร่วมมือทางการค้าและเศรษฐกิจของเรา เราได้หารือในรายละเอียดเกี่ยวกับประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการส่งมอบแลกเปลี่ยนก๊าซและน้ำมัน และการเพิ่มการลงทุนร่วมในโครงการน้ำมันและก๊าซ ตลอดจนศูนย์ขนส่งของเราในเอเชียแปซิฟิกรัสเซียและอิหร่านยังคงเพิ่มส่วนแบ่งของสกุลเงินประจำชาติในการด้านการค้าต่างประเทศ เขากล่าวว่าหัวข้อสำคัญประการหนึ่งของการอภิปราย คือขอบเขตทางการเงินและการธนาคาร ซึ่งเป็นการสร้างเงื่อนไขสำหรับการตั้งถิ่นฐานร่วมกัน และการประมวลผลการชำระเงินระหว่างนิติบุคคล และองค์กรต่างๆ เราตกลงที่จะเปลี่ยนไปใช้สกุลเงินประจำชาติให้มากที่สุด ขณะเดียวกันอุตสาหกรรมน้ำมันของอิหร่านต้องดิ้นรนมาหลายปีภายใต้การคว่ำบาตรของสหรัฐเพื่อกดดันให้ล้มเลิกโครงการนิวเคลียร์ของเตหะราน ทั้งสองประเทศเผชิญปัญหาเหมือนกันทำให้การตัดสินใจเกิดขึ้นเร็วกว่าที่คาด โนวัคกล่าวว่าอิหร่านมีชีวิตอยู่ภายใต้การคว่ำบาตรมาหลายปีแล้ว และเราได้พูดคุยถึงประสบการณ์ของอิหร่านเรื่องนี้ และได้ตัดสินใจว่าต่อไปอิหร่านกลายเป็นศูนย์กลางการขนส่งและโลจิสติกส์ที่สำคัญในการสร้างความมั่นใจในการขนส่งสินค้าร่วมกันของทั้งสองประเทศ และเสริมว่าการหมุนเวียนสินค้าประจำปีระหว่างรัสเซียและอิหร่าน มีศักยภาพที่จะเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบ ล้านตัน ในเวลาไม่กี่ปีจาก สิบห้า ล้านตันในขณะนี้ เขากล่าวว่ารัสเซียอาจจัดหาพลังงานให้กับอิหร่านตอนเหนือ ในขณะที่น้ำมันและก๊าซของอิหร่านสามารถส่งออกไปยังภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกทางใต้ได้ ทั้งสองประเทศยังได้หารือเกี่ยวกับการลงทุนในโครงการผลิตน้ำมันและก๊าซในระยะยาวด้วย อิหร่านและรัสเซียมีน้ำมันและก๊าซสำรองมากมายและมีสถานะทางภูมิรัฐศาสตร์สูง ทั้งสองประเทศสามารถเปลี่ยนในภาคพลังงานและเศรษฐกิจระหว่างประเทศเสริมความแข็งแกร่งของกันและกันได้ ผลจากการบีบคั้นของสหรัฐและพันธมิตรตะวันตกทำให้รัสเซียและอิหร่านมีโอกาสใกล้ชิดกันมากขึ้น ทางด้านเศรษฐกิจการเมืองและการทหาร ปรากฏการณ์นี้สร้างความกังวลกับสหรัฐและอิสราเอลอย่างมากค่ะ